สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวคณิตาบุญเกิดค่ะ รหัสนักศึกษา หก สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับสาขาวิชาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับสีของสาขาวิชาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่นะคะ ก็จะมีเป็นสีฟ้ากับสีขาวค่ะ ในการเรียนไปด้วยและการทำงานไปด้วยนะคะ จะแบ่งเป็นเรียนในชั้นเรียน สาม เดือนค่ะ แล้วก็ทำงานอีก สาม เดือนนะคะ การเรียนในชั้นเรียน สาม เดือนนะคะ เทอมแรกจะเรียนเกี่ยวกับการปรับพื้นฐานค่ะ พอเรียนเสร็จนะคะ เทอมที่สองจะเป็นการทำงาน สาม เดือนค่ะ การทำงานครั้งแรกนะคะ เราจะต้องฝึกเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านของครั้งที่หนึ่งนะคะ คือการทำงาน การเติมของ การยืนในจุดขายหรือการยืนในแคชเชียร์ค่ะ เราจะฝึกการรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัยในการทำงานค่ะ และสามารถเข้ากับผู้อื่นได้ สามารถนำสิ่งที่เรียนหรือสิ่งที่ฝึกสอนนะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ปีที่สองนะคะ ของการฝึกงานนะคะ ปีสองนะคะก็จะต้องมีความรับผิดชอบที่มากขึ้น เพราะว่าเรามีการเรียนและการฝึกงานผ่านมาสองรอบแล้ว ของปีสองนะคะ ก็จะเป็นการฝึกงานรอบที่สามค่ะ การฝึกงานโดยครั้งนี้นะคะ จะมีความเกี่ยวข้องกับการเรียนมากขึ้นค่ะ เพราะว่าจะสอนให้มีความรับผิดชอบในการทำงาน จะสอนให้มีการฝึกเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านที่ดีนะคะ ส่วนของปีสามนะคะ จะมีการฝึกทักษะทางการสนับสนุนค่ะ มีการฝึกงานที่แม่นยำมากขึ้น และสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะ ค่ะ ซึ่งปีสี่นะคะ เป็นปีสุดท้ายนะคะ ที่เราได้เลื่อนขั้นเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านนะคะ การเลื่อนขั้นของผู้ช่วยผู้ผู้จัดการร้านนะคะ คือเราต้องทำงานอีกสองปี เพื่อปรับฐานเงินเดือนของเราให้สูงขึ้นค่ะ ค่ะ ซึ่งการฝึกงานนะคะของทุกเดือนนะคะของสาขาเรานะคะ ก็จะฝึกงานกันที่เซเว่นนะคะ เพราะว่าสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะคะ เป็นเครือข่ายเดียวกับ ซี พี โอ ซึ่งส่งเด็กไปฝึกงานทุกๆเดือนนะคะ เพื่อที่จะมอบให้เด็กมีประสบการณ์ในการทำงาน และมีประสบการณ์ในการเรียนที่มากขึ้นค่ะ สามารถนำสิ่งที่ฝึกงานที่เราไม่รู้สามารถนำกลับมาใช้ได้ในการเรียนของเทอมหน้านะคะ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์สามารถมอบประสบการณ์การทำงาน การเรียนไปด้วย การทำงานไปด้วยแบบ Work Based Education นะคะ ซึ่งทำให้นักศึกษานะคะมีประสบการณ์ในการฝึกปฏิบัติงานแบบเต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ